น่ารักมากน้องเกล หมุนฟูลเทิร์น โพสท่าเป๊ะ ชุดเป๊ะเหมือนคุณแม่มาก หลังจากที่ได้เห็นภาพของน้องเกลและพี่ชายสายฟ้าพายุเป็นเด็กฝึกงานเบื้องหลังรายการสามแซ่บมาตลอด ล่าสุดเนี่ยก็ได้เห็นน้องเกลออกมาอยู่เบื้องหน้ากับคุณแม่ในรายการอีกด้วยละค่ะ กับคลิปน่ารักน่ารักที่น้องเกลนั้นได้แต่งตัวเหมือนกับคุณแม่ชมเป๊ะเลยล่ะค่ะ เหมือนลูกสาวนั้นจะย่อส่วนจากคุณแม่ นอกจากชุดจะสวยเหมือนกันแล้ว อินเนอร์ของน้องเกลเนี่ยก็ไม่ธรรมดาอีกด้วย น้องน่ารักเกินเบอร์จริงๆค่ะ น้องเกลโพสท่าถ่ายรูปทำตามแม่ชม น่าเอ็นดูทั้งยกชุดกระโปรงขึ้นมา รวมถึงฟูลเทิร์นแบบมือโปรหมุนตัวสบายๆไปรอบๆ บอกได้เลยค่ะว่าถูกอกถูกใจกองเชียร์ยกใหญ่เลยล่ะค่ะ คลิปนี้ถูกใจแฟนๆ จนต้องเข้ามาคอมเมนต์กันเต็มเลยล่ะค่ะ เช่น น่ารักจังเลยลูก OMG แม่ชมสวยมากค่ะ น้องเกลน่ารักมาก คู่แม่ลูกตุ๊กตาบาย เธอเป๊ะ ฉันเป๊ะ นี่ไงใครฆ่าอารยา ฉันคือผู้ที่ติดตามคุณแอบิเกลตั้งแต่ปฏิสนธิ หลงรักวันละ 8 ล้านรอบ เกลลูกสาวสวยเป๊ะน่ารักสองแม่ลูกจ้า เกลแม่ชมน่ารักมากๆ เด็กอะไรน่ารักหลงไม่ไหว ถ้าเธอจึ้งฉันก็จึ้ง เกลเอ้ยเกลมินิพี่ชม อยากให้แม่ชมทำผมเหมือนเจ๊เกล เจ๊เกล มินิพี่ชม กรี๊ดรอดูนะคะ น่ารักมากเป็นต้น ใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมากเลยล่ะค่ะน้องเกล และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ